เอาจบเอาซะจบ
เอาซะจบเลย
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตสัก1 ชั่วโมงถ่ายรูปนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับ พี่น้องครับช่วงนี้ครูสลา นอกจากอยู่ในรายการทีวีที่พี่น้องให้กำลังใจนะครับผ่านบทเพลงชิงทุนไมค์ทองคำเพชรตัดเพชร ชิงช้าสวรรค์ นะครับ แล้วยังได้มีโอกาสเล่นละครด้วย ตอนนี้กำลัง on air อยู่ ที่จบไปแล้วมนต์รักแม่กลอง เล่นเป็นครูเพลง แต่ว่าเรื่องล่าสุดเนี่ย พี่หม่ำจกมกมาติดต่อผมก็ดีใจนึกว่าจะติดต่อให้ไปเป็นพระเอก พอไปเล่นจริงๆแล้วเล่นเป็นพ่อ เป็นพ่ออย่างเดียวไม่พอ ยังเป็นสามีของคุณสุนารีด้วย เมียก็ดุดุ เมียพูดโคราชก็ด่าเอาด่าเอา ผมเป็นคนอุบล มาบอกไทยใส่เพิ่นกับบอกวัฒนะเถียงว่าท่านจ้าเถื่อ พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจครูสลาเด้อเพลงลำคำเขื่อนแก้ว อยู่ทางช่องเวิร์กพอยต์วันเสาร์วันอาทิตย์5 โมงเช้าให้กำลังใจครูสลาว่าสิถือเมียดาบอ อยู่ในเรื่องมีแต่เขาด่ากันยังวะ <laughs> เถียงว่าท่าน ไปเล่นละครมีหน้าที่อย่างเดียวคืออดหัว รอรอบฉากครูสลามีแต่คนอยากยิ้มเก่ง เพราะฉะนั้นต้องรอแรงใจจากพี่น้องท่านผู้ชมเยอะๆนะครับชมแล้วก็อย่าลืมแชร์กันต่อด้วยและตอนนี้ก็มีลูกศิษย์หลายคน ที่ครูสลาอยู่เบื้องหลังและดูแลอยู่ก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจด้วยนะครับวันนี้มาหลายคนเนาะมีคุณเต้อธิรัตน์นะครับนี่ ผู้บ่าวจากสุโขทัยครับวันนี้ร้องเพลงจากฝั่งลาวเลยสาวแหล่ให้พี่น้องได้ฟังกัน เต้อธิรัตน์ฝากไว้ด้วยนะครับติดตามได้ทางช่องซองเร็วครับ แล้วก็ยังมี น้องแบมจากแกรมมี่โกลด์พี่ตรีชัยนรงค์รัชนกศรีโลพันธ์และหนิงหนิงคำพนางวันนี้ผู้ใดมากก่อนเป็นหมอนเด้อวันนี้เด้อ <laughs> เจอกับครูสลาแล้วจะขออนุญาตส่งท้ายกับเพลงเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงประจำชีวิต ร้องมาตั้งแต่ ลูกยังเล็กจนตอนนี้ลูกเป็นสาวแล้วก็ยังร้องเพลงนี้อยู่ เขาบอกว่าปีนี้น้ำดีและก็น้ำมาก เดือนตุลาฝนก็ยังไม่หยุดพฤศจิกาก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตวอนสายลม <laughs> เอาหาลมหนาวมาให้พี่น้องก่อนเนาะ เป็นเพลงส่งไทย ลองมา30 กว่าปีแล้วแต่ก็เรื่องเนื้อคือเก่าได้พี่น้องเด้อ ห้องบอลาคู่สลาห้องอย่ามาส่วนคุยเด้อปรบมือและยิ้มหวานๆส่งให้ครับลำลาด้วยเพลงนี้ครับ ขอบคุณเต้ที่รักครับ ขอบคุณมากครับผมครับ วอนลมพัดพาสัญญาไปฝากใจน้อง วานบอกคงคอยสองใจคู่ลอยระจู หวนกันรำ เฝ้าคิดถึง เสน่หา จำซึ้งคำสัญญา ฝากลมพาสู่ใจน้องนางคิดถึงเข้ารวงครวญสวงเอ้ยคางคิดถึงแก้มนางครวญครางเสมอ ใจ ได้รักเธอ ขอเจอเพียงเจ้าเท่านั้น เคยกระซิบกัน ฟัง รอยโยกเกลียวเกี่ยวคน หวนครวญรำพึง เฝ้าคิดถึง กลุ่นเดือนคม ยามไหล คลอสายลม กล่อมเอวกลมฝากลมว้าววอนมองแสงเดือนมวลดวงใจไว้อ่อนมองแสงเดือนรอนอ่อนใจให้ครู ขอดวงฤทัย ฝากวันใจเนื้อนวล ขอรอยรันจวน นั่งครวญสายใจ วอนผ่านสายลม เห็นลูกลมเนียงแก้มนางนั้น คอยคืนสัมพันธ์ ฟัง รอยรักนางนองใจ หวนกันรำพัน ตามผิวลม ห่มใจไว้ นางเอ้ยเคยผูกไทย ครวญสุขใจ ให้หวนคืนมา วางข้าวเรียวดวงเกี่ยวทวงสัญญาวอนสายลมพาเกี่ยวใจเจ้าคืน ว่าสายลมพา เกี่ยวใจ เจ้า มีคนมาขอหอมครูสลา ไม่อยากอายเธอเด้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กับครูสลาคุณวุฒิอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับผม
โอ้โหมีหอมแก้มด้วย